ฝันไปนั่งข้างจิ๋วนู่นข้างจิ๋วอะไป นั่งทางจิ๋วนู่น
Happy birthday to you.
เป่า
เอาเป่าเลย
ใกล้ใกล้
ฟู
แรงแรงแรง
เป่าแรงๆหน่อย
พ่นมาพ่นมา
เอาเฮ้ยน้ำลาย
ไหล อธิษฐานอธิษฐานว่าอะไร อธิษฐานดิสาธุค่ะ อะไรต่อ
รวยๆทุกคนนะ บอกเลยรวยๆรวย
พอแล้วไม่ต้องเป่าแล้วเป่าพอแล้ว
เป่าอยู่
ให้เป่าอีก
จุดหน่อยจุดหน่อยจุดหน่อย
เป่าเป่าเป่าอีกทีนึง
อ่ะบอกเลยรวยรวยรวย
เป่าลูก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าเลยเป่าแรงแรงเป่า
เอา ฟูเป่าพี่ดับเป่า
เดี๋ยวผมไหม้เดี๋ยวผมไหม้
เป่าพัดพัดพัดเลยเอ้
ไปพอแล้ว
รวยรวยเปล่า
พอแล้ว กดตรงกลาง